กาลเวลาก็เหมือนวงกลม แต่ละปีแต่ละปีมีเดือนอ้าย ถึงเดือน12แล้วกลับมาเดือนอ้ายอีก มีวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารกลับมาถึงวันอาทิตย์ การปฏิบัติของเราก็ต้องเป็นวงกลมเหมือนกัน อย่างคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของพรรษา นี่เป็นวันที่ครบรอบของการตั้งวัด แต่เวลาไม่หยุดมันก็จะไปอีก กี่รอบกี่รอบกี่รอบ แต่จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน เราปฏิบัติพิเศษในพรรษาไม่ได้หมายความว่า กิเลสมันจะมากกว่าในพรรษาต้องต่อสู้กับกิเลสออกพรรษาไม่ต้องต่อสู้ ที่จริงมันเหมือนกันหมด เป็นเพราะเหตุนี้ที่ตอนที่หลวงปู่ชาไปเรียนกับหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็บอกไว้ต้องปฏิบัติเป็นวงกลม หมายความว่ารอบปี รอบชีวิต เราต้องตั้งใจ รักษาความตั้งใจไว้ เราจะรักษายังไงความตั้งใจ ต้องมีฉันทะความพอใจ เรียกง่ายๆความอยาก เราเห็นว่าตัวเราเป็นมีทุกข์ แต่ท่านบอกว่ามีทางที่จะพ้นจากทุกข์ บางคนก็ดูทางของท่าน เนี่ยมันลำบากเหลือเกิน แต่ถ้าหากว่าเราดูถ้าไม่ปฏิบัติตามทางของท่าน มันยิ่งลำบากใหญ่ การปฏิบัติของท่านทางของท่าน มีที่สิ้นสุด ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามทางนั้นทุกข์ของเราไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการปฏิบัติถึงจะลำบากแต่มันยังง่ายกว่าที่ไม่ปฏิบัติต้องคิดอย่างนี้ ให้เกิดความพอใจที่จะทำความพอใจนี้เป็นอิทธิบาท เป็นที่ตั้งของสมาธิ ข้อหนึ่ง มีทั้งหมด4ข้อ เริ่มด้วยความอยาก ทำแต่เรา ใช้ความอยากต้องให้มันพอดี ต้องเพ่งความอยากที่เหตุไม่ใช่อย่าไปเพ่งที่ผล ที่เราต้องการผลก็จริงอยู่ แต่ถ้าหากว่าจะเพียงแต่อยากอยากอยากนั้นก็ไม่ถึงไหนเลย ต้องพิจารณาดูว่าเราต้องทำยังไง แล้วก็ให้มันอยากที่ ข้อปฏิบัติของเรา อย่างเช่นเราทำสมาธิ เราต้องเลือกทาง เราจะพยายามทำให้ใจของเราสงบแล้วเราจะ ไปเที่ยวชมดอกไม้ของพยาบาลก็แล้วแต่ ดอกไม้ของพยาบาลเป็นยังไงก็ความคิดของเรา เราชอบความคิดเห็น ให้ความสำคัญกับความคิดของเรา ความเห็นของเรา บางทีถึงกับว่าคนอื่นเขาพูดอะไรที่เราไม่เห็นว่าถูกก็ต้องไป ต่อโต้เขา ต่อต้านเขา มันให้ความสำคัญกว่าความคิดของเรามากเกินไป ต้องเห็นว่าถึงจะถูกไม่ถูก ถ้ามันถูกจริงๆเราจะพ้นจากทุกข์ ทีนี้เรายังไม่ได้พ้นจากทุกข์แสดงว่าความคิดของเรายังไม่ถูก อารมณ์ใช้ความคิดในทางอื่น เช่นเราคิดถึงว่า เราจะทำลมของเราให้มันที่น่าสนใจ เพราะเป็นอารมณ์ของเรา ถ้าว่าอยู่กับลมอย่างเดียวไม่ได้ก็มีคำบริกรรมด้วย แต่บางครั้งก่อนที่จะกำหนดลมอย่างพระพุทธเจ้าเวลาจะสอนพระราหุล อานาปานสติ ก็สอนกรรมฐานบทอื่นด้วย อย่างเช่นพิจารณาอนิจจัง พิจารณาอนิจจังเป็นยังไงจึงจะได้ผล เราจะบอกว่าต้นไม้มันอนิจจังภูเขาเป็นอนิจจัง ใจของเราก็เฉย เพราะมันมาตรงจุดของเราจุดของเราก็ต้องดูซิว่าเราติดอะไร เราชอบอะไร ต้องดูอนิจจังตรงนั้น จะมันถึงใจว่าสิ่งที่เราเป็นเอาเป็นที่ตั้งของความสุขของเรา ยังไว้ใจไม่ได้ จะเป็นร่างกายของเราจะเป็นความคิดเห็นของเรา ต้องพิจารณาอนิจจังตรงนั้น มันจึงจะ ถูกกับเรื่อง มันทำให้เจริญเมตตา ถ้าเราเมตตาตน เราจะปล่อยจิตใจของเราให้มันเที่ยวตามที่เคยเที่ยวมันดีไหม ใจส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าดีชอบ อีกส่วนหนึ่งบอกว่าก็คงจะไม่ดี ถ้าเราหวังดีต่อเราเราต้องตั้งใจปฏิบัติ ที่เรียกว่าก่อนที่ใจของเราจะยอมอยู่ บางทีต้องชี้เหตุชี้ผล อย่างที่หลวงปู่มั่นก็เรียกว่าเอาปัญญาอบรมสมาธิ ที่อาจารย์มหาบัวก็เขียนเป็นหนังสือเชื่อนั้น ท่านก็เอา ธรรมะข้อนั้นจากหลวงปู่มั่น มาตามคัมภีร์เขาบอกว่า ต้องเอาศีลอบรมสมาธิเอาสมาธิอบรมปัญญา ท่านบอกว่าที่จริงต้อง ทั้งสามอย่างต้องอบรมซึ่งกันและกัน ต้องเอาสมาธิกับปัญญาอบรมศีล ต้องเอาปัญญาอบรมสมาธิ มันจึงจะได้เรื่อง เพราะฉะนั้นการที่จะเอาใจของเราลงให้มันยินดีที่จะลง พอใจที่จะลง เราเองก็ต้องใช้ปัญญา แต่ว่าเราใช้กรรมฐานบทนี้ใจของเรา มันไม่จับใจ แล้วกรรมฐานบทอื่นก็มีเยอะแยะไป แต่เราใช้เพื่อจะตะล่อมจิตใจของเราให้ ผลสุดท้ายให้มันยินดีที่จะอยู่กับลม ศึกษาเรื่องของลม ก็เราเห็นว่าลมในร่างกายนี้ไม่ใช่เฉพาะอากาศที่เข้ามา ทางจมูก ที่จริงคำว่า วายโย ไม่ได้ทำพูดถึงธาตุลม หรืออานาปานะ ไม่ใช่ อากาศที่จะเข้าออกมันธาตุอันหนึ่งในร่างกายของเรา ที่มันแล่นไปแล่นมา ขึ้นขึ้นลงลงเข้าเข้าออกออก และธาตุนี้เป็นยังไงสบายไหม บางทีเราดูก็เฉยๆ แต่ถ้าหากว่าเราดูให้ละเอียด ให้ความรู้สึกของเราลึกซึ้งสุขุมขึ้นมา จะเห็นว่ามันแช่มชื่นขึ้นมาถ้าหายใจให้มันถูกหลัก นั่นนะครับว่าลมมันเดินได้ทั่วตัวอย่างธาตุดินก็มีทั่วตัวธาตุน้ำก็มีทั่วตัวธาตุลมก็ต้องมีทั่วตัวเหมือนกัน แต่ความรู้สึกอันใดในร่างกายของเราก็ธาตุลม เราร่างกายให้มันเป็นธาตุลมทั้งหมด เพราะธาตุลมเป็นพื้นฐาน ของความรู้สึกของเรา ที่เรารู้ว่ามีก้อนกายนั่งอยู่นี่ เพราะธาตุลมเดินไปเดินมาถ้าธาตุลมไม่ได้เดินจะไม่มีความรู้สึกเลย เพราะฉะนั้นเราจะว่าลมมาก่อน ธาตุอื่นมาทีหลัง เราจึงจะเกิดความสนใจขึ้นมา การหายใจของเราจะได้ อิ่ม ซาบซึ้ง สบาย นี่เรียกว่าปลุกฉันทะ พอเรามีฉันทะเรามีความเพียร ทำติดต่อไปเรื่อยๆ ก็พยายามรักษาของเราไว้ ความคิดอื่นจะเข้ามา เราไม่ต้องไปสนใจเขา จะไปห้ามเขาไม่ให้เข้ามันก็ไม่ได้แต่เราไม่ต้องไปสนใจเขา อย่างที่ว่าเราเสียตรงที่ว่าเราสนใจในความคิดของเรามากเกินไป ให้ความสำคัญกับเขามากเกินไป ให้บอกเขาไว้ จะเข้าแต่เราจะไม่สนใจจะไม่สานต่อ เพราะมีงานที่จะต้องทำก็งานสมาธิงานอบรมจิตใจของเรา จากนั้นมีจิตตะเอาใจใส่ ให้ดูเหมือนกับดูเรื่องนี้เรื่องเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ เวลามีสมาธิไม่ได้หมายความว่าหูของเราจะดับ อะไรจะดับ เพียงแต่ว่าเราไม่สนใจเขาเท่านั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง อาตมาไปสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง จะให้อบรมเด็กในการนั่งสมาธิไปที่ห้องที่เราอยู่นั้นมีนาฬิกา ที่ฝา เสียงดังติ๊กตอกติ๊กตอก พอหมดเวลาเด็กก็ลืมตาก็บ่นเรื่องนาฬิกา เราต้องบอกเขาว่านาฬิกามันทำลายลมของเราหรือเปล่าก็ไม่ได้ทำลายมันลมของเรายังเข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละ การทำสมาธิ ต้องตั้งใจว่าเราจะดูเฉพาะเรื่องนี้อย่างอื่นถึงจะรู้อยู่ถึงจะรับทราบอยู่แต่เราไม่ต้องไปสนใจเขา ไม่ต้องไปเอาเรื่องกับเขา บางคนเข้าใจว่าเราจะเป็นสมาธิ ต่อเมื่อไม่มีความคิดของอื่นเข้ามาแทรกแซง แต่คิดอย่างนั้นก็ไม่มีทางที่จะเป็นสมาธิได้เลย เหมือนกับว่าเราจะบอกว่าโลกนี้ก็ต้อง บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง เป็นไปตามที่เราต้องการทุกอย่างเราจึงจะเป็นสมาธิได้ ก็ ไม่มีทางที่จะปฏิบัติได้ เราอยู่ในโลกที่ไม่ค่อยดีแต่เราต้องทำจิตใจของเราให้ดีตั้งใจไว้ ความคิดผุดขึ้นมาในจิตใจของเราไม่ต้องไปสนใจเขา เขาจะเกิดเขาจะดับก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเราก็ กำหนดธาตุลมให้มีความรู้สึกในธาตุลมทั่วตัว ทีนี้เมื่อเราเอาใจใส่แบบนี้ แต่งลมของเราให้ดีแบบนี้ เราก็ต้องดูผล ว่ามันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ต้องกลับมาดูว่าเราทำอะไรผิดมา มีอะไรที่ควรจะแก้ไข บางครั้งเราจะอ่านในธรรมะ จากครูบาอาจารย์ก็ได้อ่านในธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ได้ แต่บางครั้งเราต้องใช้ปฏิภาณของเรา นี่เป็นข้อสำคัญ ก็หวังได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครูบาอาจารย์ก็ต้องอธิบายทุกอย่าง ท่านจะต้องให้มา อย่างพระพุทธเจ้าสอนกรรมฐานสอนอานาปานสติมีแค่16ข้อ แต่ข้อแต่ละข้อนั้น เหมือนกับเป็นคำถาม เมื่อท่านบอกว่า หายใจเข้าหายใจออกให้รู้ตัวทั่วพร้อมเราจะรู้ตัวทั่วพร้อมยังไง เราก็ต้องศึกษาของเราต้องทดลองของเราใช้ปฏิบัติของเรามันจึงจะรู้ แต่ท่านบอกว่าต้อง ระงับกายสังขารคือการหายใจเข้าหายใจออก ระงับยังไง จึงจะเป็นที่สบาย ก็ถ้าหากว่าเรากั้นเราไม่มันก็ไม่ได้เลย ทำยังไงจึงจะทำความรู้สึกให้มันทั่วตัวแล้วมันลมจะละเอียดไปเองละเอียดไปเอง เรียกว่าเราต้องศึกษาของเราใช้ปฏิภาณแล้วก็ทดลองดู แต่พิจารณาผล ถ้าผลดีเรารักษาไว้ถ้าผลไม่ดีเราต้องเปลี่ยน นี่ต้องเอาใจใส่แบบนี้ ศึกษาแบบนี้ศึกษาจากที่เราทำ อย่างท่านพ่อเลยจะยก ตัวอย่างเหมือนเราฝึกวิชาช่าง ช่างจะเย็บผ้ายังไง จะสานตะกร้า จะทำกระเบื้อง เราต้องทำแล้วก็ดูผลของการกระทำของเราแล้วก็พิจารณาดูว่ามันใช้ได้ไหม อย่างเราทำกับข้าว เราทำกับข้าวต้องชิมดู รสเค็มพอดีไหม รสอื่นพอดีไหม มีอะไรที่ควรจะเพิ่มเติมควรจะแก้ไขมีคิดได้ไหม เราเองก็ต้องศึกษาเอง ต้องใช้ดุลพินิจของเราเอง แล้วก็ใช้ปฏิภาณด้วย อย่างเราเคยทำกับข้าวแบบนี้แล้วก็เบื่อขึ้นมา ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ออกมาอย่างนั้น ถึงจะใช้ได้แต่ทุกวันทุกวันทุกวันไม่เปลี่ยนมันก็เบื่อ ทำไงจึงจะมีอะไรใหม่ขึ้นมา ทำความรู้ของเราทำทักษะของเราให้มันกว้างขวางออกไป ต้องอยู่ที่เรา ก็ถ้าเราไม่ได้สนใจแบบนี้ไม่ได้เอาใจใส่ ลองทำแล้วก็ลองพิจารณาดูแบบนี้ การภาวนาของเราไม่มีโอกาสที่จะเจริญได้ อย่างท่านพ่อเลยเคยเล่าให้ฟังมีพระ หลวงตาองค์หนึ่งก็ไปหาท่าน ก็ได้ข่าวว่าท่านพ่อเลยสอนกรรมฐานดีนัก ถามท่านว่าท่านสอนภาวนาแบบไหน ท่านบอกว่าสอนภาวนาพุทโธพุทโธกำหนดลมหายใจนี่แหละ หลวงตาก็บอกว่าโอ้ยผมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่น ลมมีแต่เข้าเข้าออกออกพุทโธพุทโธไม่ได้ไปไหนเลยแต่จะให้ผมพุทโธจนตายเลย ท่านพ่อก็บอกว่าเอาเพราะเราไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไข ลมหายใจของเราศึกษาลมของเรา มันจะให้มันน่าเบื่อ ใจของเราต้องคิดขึ้นมาต้องมีปฏิภาณว่า ถ้าว่าใจไม่หลงมัน เราทำอะไรผิดอยู่ แต่พยายามทดลองใหม่ทดลองใหม่จึงได้ให้มันได้เรื่อง นั่นเป็นวิชาของเรา เป็นความรู้ของเรา ต้องทำแบบนั้นจึงจะถูก